หืม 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 ฮะ พระเจ้าแบตเตอรี่ฉัน
ฮะ เฮ้ย อย่านะอืม
อืม ของฉัน
ของผม
อืม ฮ่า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  เออโอ้ เออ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ตรงนั้นมีที่เสียบอีกอัน
ฮะ โอ้ ฮะ ฮะฮะอะไรเนี่ย ฮะ ฮะ
เฮ้
อืม เฮ้
เฮ้ยเป็นไงบ้าง เธอจะมาปาร์ตี้วันนี้ไหม
เดี๋ยวจะรีบไปนะ ว้าว ใส่ชุดนี้ฉันจะเป็นคนที่สวยที่สุดในปาร์ตี้ เดี๋ยวต้องหารองเท้าที่เหมาะกับแกมาใส่ อ่าฮะ
อ้าย
หืม <gasps> นายทำอะไรนะ โอ้ย
เฮ้ย ฮะ โอเค
โอ้ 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 ไม่นะชุดโปรดของฉัน ดูสิว่านายทำอะไรลงไป อืม รู้แล้ว ต้องสั่งสอนซะหน่อยแล้ว อ่าไม่ใช่ ฮะ โอ้ เด็กๆฮะ ไม่อะ ฮะ อืมรอก่อนเถอะฮะ
อ้าย อืม ฮะ game over ฮะ
ฮะ อะไรของนาย อะไร อ๋อโทษทีถูกกักบริเวณสามวันทบทวนตัวเองซะแต่แม่คะคืนนี้หนูมีปาร์ตี้นะ อืม
เหรอ แล้วไงล่ะ อืม
อืม
ฮะ
ใช้เวลาด้วยกันซะ
อืม
อืม อ่าฮะ แม่ไม่เห็นแฮะฉันจะแอบไปปาร์ตี้แบบเงียบๆฮะ ฮะไปแล้วนะ ฮะ ฮะ อืมอืม อืม
เตือนแล้วไม่ฟัง
อืม ยังไงก็จะไป หืม มันต้องมีวิธีสิ อืมฮะ <gasps> นี่แหละที่ฉันต้องการอ่าฮะ
หา แม่
เดี๋ยวหยุดก่อนฉันจะให้นายห้าสิบเหรียญเลย
หานั่นซื้อสวิชได้เครื่องหนึ่งพอดีเลย ขอบคุณนะพี่
เฮ้
อ่าผมรักพี่
หูฮะ
ทีนี้พี่ก็เป็นอิสระฮะ
บาย
ทำอะไรน่ะ
เย้
โอ้เสร็จแม่ละ กลับไปซะ
อืมอืม
อ่า
อืมอ๋อช่างเถอะ แม่บอกให้เราเล่นด้วยกันเอามานี่มา
ฮะฮะ
ฉันก็อยากเล่นด้วยโอ้ฮะ
เฮ้ย หืมของผมเอานี่ไป
อืมอืมสีทองเหรอ แล้วเล่นไงอ่ะ
เอิมก็แค่กดกดไปหน้า เฮือ เฮ้ย เฮือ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 เฮ้อโดดนี่ซะ
อืม เออเออทำไมมันไม่ขยับเลยอ่ะเอ้ยเออ
ดูเหมือนผมจะชนะนะ
เออ
ฮะ
เอ้ย
เฮ้ย เออเออ เย่
อีเออเออไม่นะแซค
ชนะอย่างสวยงาม เฮ้ย เออี
เออโทษท
เอางี้ใช่ไหม
ลองดูสิ อืมอืมฮึ อืม อืม อ๋อ อืม ฮะ เออ ฮะอืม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 
เด็กๆแบ่งกันก็ได้
อ๋อ
ครับแม่
ค่ะแม่อืม
อ๋ออืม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 กลับไปที่ห้องซะ
หา
ฮะ เออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อื
เฮ้ย
มเออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
<laughs> อะไรเนี่ยคลิปนี้ต้องดังแน่ๆ <laughs> ฉันจะโพสต์มาแล้วนะ อ้า
ฮ่า เห็นไหมไม่เป็นไร
เออ เออ เออ
เออ
ฉันจะฟ้องแม่
เออไม่ฉันจะทำทุกอย่างที่ขอเลย
เฮ้ยเอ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 ้ย ฮะ อืมทุกอย่างเลยเหรอ
อ่ะฮะ
ฮะฮะ หลับตา หืมเออถือนี่เออ
เออ
แล้วนี่
ทำไมต้องทำอ่ะ
ฮะ ฮะ เอาฉันต้องได้หลายไลค์แน่
ฉันละเบื่อจริง เฮ้ย อืม อืม
ฮะ อู้เอามานะ <laughs> มาเล่นเกมกัน จะเสนอรางวัลอะไรล่ะ
นี่อ่ะ
โอเค เออแต่ฉันมีอะไรที่น่าสนใจมาให้หื
<gasps> ซิมสีนี่โอ้ ว้าว เลอค่า
เอืมเออ ไม่อ่ะ
นี่เป็นของเล่นโปรดผมเลยนะ แต่ผมให้ละกัน
เออไม่เอาอ่ะ
มีอะไรอีกบ้างนะ อืมกุญแจไหม
นายมีมันตลอดเลยเหรอ เออเดี๋ยว นายต้องช่วยพาฉันไปที่ประตูนะ
อืม โอเค
อืม อืม
อย่างแรกต้องดึงความสนใจแม่ก่อน
อืม อืม ฟังฉันให้ดีนะ อืม โอเค แม่อยู่นี่ แล้วเราต้อง อืม ฮะ เออ ช่างเถอะไปกัน
เหรอ
อืม
Say out out loud
ฮะเป็นอะไรไหม
Be proud
เฮ้ย
Everything's allowed Say out
อืม เปิดนะ อืม ฮะ ฮะอืม อืม ฮะ
อืมอืม
ขอบใจนะ น้องดีที่สุดเลย ฉันละปลื้มใจ จะไม่มีวันลืมที่ช่วยเลย บาย
อืม อืม
ฮะอ๋อ โอ้ไม่เออ เออ
เด็กคนนี้
ฉันต้องไป เขาต้องเต้นในปาร์ตี้โดยไม่มีฉัน
ฉันว่าฉันคิดอะไรออกแล้ว
โอ้โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ นายทำอะไร
ต้องเนียนกันหน่อย
อืมอืม
โอ้
ฮะ อืม
โอ้โอ้ไม่โดนจับได้แน่
อืม เออ เอออะไรนะเออ เด็กพวกนั้นทำฉันหลอนหมด
ฮู ฮะ อยู่นี่ไง โอ้ฮะเออ
อืมอ๋อมเย่ อืม ไม่
เออ
ไม่
โอ้โอ้ไม่ อะอะ ฮะ
ลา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 
ฮะ โอ้
ไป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 
ฮะ เออฮะฮะฮะ บาย <laughs> โอ
วิ่งเลยลูน่าวิ่ง
้
อืม นี่หรือนี่ดีเนี่ย อืม ซิมดีกว่า เอาล่ะ ได้เวลาเล่นแล้ว นี่คือลูน่า เย้ เรากำลังหาลีโออยู่ โอ้ลีโอไง หา ใครคุยกับเขาอยู่นะ แย่โคตรๆเลย ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ใช่แล้ว เราจะเข้าไป เข้าไปและเซอร์ไพรส์ <gasps> ยิ้มหรอ กล้าดียังไง ใช่ จงไปสมิซี่ เฮ้ยที่รัก เฮ้ยลีโอ มานี่หน่อย มีอะไรจะคุยด้วยนิดหน่อยนะ ไม่ต้องห่วง มานี่เถอะ ใช่แล้ว สาม สอง หนึ่ง ซัดเลย ต้องแบบนี้ อย่ามาทำแย่ๆกับพี่สาวของฉันอีก <gasps>
หืม โอ้เด็กน้อย
อืม
อ่าน่ารักจริงๆเลย
ฮ่า อ๋ออืมอืม
หืม อ๋อคุณไนท์ลูน่า
คุณนายค่ะแม่
หืมฮะ
เออ เออเออ
อืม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 กักบริเวณหนึ่งเดือน โอ้สุดยอดไปเลย
ลิลลี่ เธอไม่ล้างจานอีกแล้วนะ
อืม
เออ ไม่ ไม่ เฮ้ยลองดีใช่ไหม ได้รู้เลย
เออโอ้ให้ตายสิ ฮะ ริกนี่นา หืม โอ้ใจเย็นนะ ไงริกฮะ
ล้างจาน
อะไรของพี่ฉันนะ
ฮะ
ฮะโอ้
ไม่งั้นส่งให้แฟนเธอดูนะ
ฉันเกลียดนายอืม
เฮ้ย อืม
แล้วนายจะต้องเสียใจ คริส อืม คริสต้องโดนแกล้งซะหน่อยแล้ว ห้ามกินของลิลลี่ เยี่ยม คริส
อ่า ฮะ ฮะ ของลิลลี่เหรอ แน่นอนฉันต้องกินมัน อืม อ๋อ อู้ เออ
อ่าฮะ
ลิลลี่
อุ๊ยยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
เออ แล้วเธอจะต้องเสียใจ <laughs> ลิลลี่มาเล่นเกมกัน
ไหนแพ้แน่ฮะ
<laughs>
เอามานะ ฮะ
อ่า แต่เธอได้ส่งข้อความมานะ
ฮะ
อืม
ฮะ เอาไม่ออกอ่ะ
เหนียวเนื้อสุดๆเลย
ใจเย็นไว้นี่ไม่ใช่สงครามซะหน่อย <gasps> เจ้าพี่โง่อ่า
ไม่ลิลลี่ฉันขอโทษขอโทษที
ฮะ โอ้ นี่แหละที่ฉันต้องการอ่ะ
ฮะ
บอกลามือถือนายได้เลยคริส หืมอ่ะ
มันเป็นแค่ความฝันแค่ฝันไปฝันเฉยๆเออ เออ เออขยะแขยงจังอีฮะ ลิลลี่
เย็นไว้นะ ฮะรับนะ
โอ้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 
อืมเฮ้ยอย่าลืมกดน้ำชักโครกด้วยนะ ให้ตายสิหิวจัง
หาทำอาหารสักหน่อยดีกว่า อืม
ว้าว
หากินให้อร่อยนะลิลลี่
เออ แล้วอาหารล่ะ เอาเถอะดูตำราอาหารดีกว่า
ระวังหน่อยลิลลี่เราเตอร์น่าจะอยู่แถวนี้
ดูสิ
โอ้ ไม่ต้องห่วงไปน้องชายสุดอัจฉริยะจะซ่อมให้เอง
คริส โทรหาผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตดีกว่า
หืมโทรได้เหรอ
ได้สิ กรุณาถือสายรอสักครู่ คุณอยู่คิวที่หนึ่งร้อยห้าค่ะ
บางทีเราอาจจะซ่อมได้นะฮะ เฮ้ย
เราต้องซื้อใหม่
หาเข้าเน็ตสั่งใหม่กันเถอะ
สามสองหนึ่ง
มา
เงียบเลยฉันมีไอเดียแล้วต่อ Wi-Fi เพื่อนบ้านกัน
If it's out, gonna shout. I'm addicted, there's no doubt. Man next door, do me a favor. What's your password? I hate my neighbor. Why? Wi-Fi's amazing, why?
โอ้โหเจอแล้วเจอแล้ว Wi-Fi เจอแล้ว เฮ้ย
ใช้นี่สีน้องโง่
ฉันไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะ
มือถือฉันยังพอต่อเน็ตได้อยู่นะอยากโซเชียลหน่อยไหมล่ะ
น้ำครับอืมบ้าจริงเลย
อีฉันอยากกินน้ำสตรอเบอรี่ โอ้ย โอเคนายมีเวลาห้านาทีในการดู TikTok
ลิลลี่